สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ช่วงเช้าๆนะครับผมผมจะเข้าสวนทุกวันเลยนะครับผมมา ดูต้นไม้ขนาดเล็กขนาดกลางหรือว่าขนาดใหญ่นะครับผมทุกท่าน ตื่นขึ้นมาช่วงเช้าๆนะครับผมเพราะว่า บรรยากาศช่วงปลายฝนต้นหนาวนี่จะอากาศดีเป็นพิเศษเลยนะครับผมทุกท่านแล้วก็ ใบไม้จะมีความ สวยนะครับผมแล้วก็จะมีสีสันค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับผมไม่ว่าจะเป็น บอนสีหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับนะครับผมช่วงนี้ก็เป็น ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับผมบรรยากาศ กำลังเย็นๆนะครับผมทุกท่านอากาศดีมากๆเลยนะครับผม ท่านใดอยู่จังหวัดอะไรนะครับผมก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ว่าอากาศเย็นหรือยังนะครับผมเนื่องจากตอนนี้จังหวัดสกลนครนะครับผมเริ่มมีอากาศเย็นๆแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณลูกค้านะครับผมที่ ช่วยอุดหนุนนะครับผมทุกๆท่านเลยนะครับผมแล้วก็ยังมี ลูกค้าที่ฝากต้นไม้ไว้นะครับผมอันนี้ เพิ่นถามมาว่าต้นไม้ยังสวย ดีอยู่ไหมนะครับผมเนื่องจากเพิ่นฝากไว้ประมาณจักครึ่งเดือนแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะจัดส่งไปให้เพิ่น วันที่ยี่สิบสี่นี่แหละครับผมทุกท่านอ่ะให้เบิ่งในคลิปเลยแล้วกันนะครับผมทุกท่านมีการแตกยอดแตกใบขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับผมสำหรับบอนสีฮกหลงนะครับผมวันนี้นะครับผมจะ พาทุกท่านนั้น มาชมต้นไม้ที่มีชื่อนะครับผมทุกท่านและก็ราคาจะบ่ค่อยแพงมากนักนะครับผมสำหรับท่านใดที่มาดูในคลิปนี้นะครับผมชอบกระถางไหนก็ ค่อยระบุมาแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาเริ่มต้นกันที่ไม้หายากๆอย่างเช่นบอนสี นางผิวนะครับผมสำหรับบอนสีนางผิวนั้นจะมีเอกลักษณ์พิเศษตรงที่ใบเขาจะแดงดีและก็สีค่อนข้างที่จะเข้มนะครับผมทุกท่านนี่ครับเขาจะมีเอกลักษณ์แตกต่างจากคนอื่นนะครับผมตรงก้านใบเขานะครับผมทุกท่านเขาจะมีเส้น วิ่งขึ้นไปแล้วก็ก้านเข้มดีมากๆเลยนะครับผมนี่คืออ่า หายากพอสมควรนะครับผมเพราะว่า บอนชนิดนี้นะครับผมหากท่านใดเคยเลี้ยงนะครับผมจะรู้ว่า กว่าเขาจะขยายกอขยายหน่อได้นะครับผมค่อนข้างที่จะใช้เวลานานกว่าไม้ตัวอื่นนะครับผมมีด้วยกันอยู่สามต้นนะครับผมแต่สำหรับตัวนี้นะครับผม บูรูว่าเป็นไม้อย่างนะครับผสมมานะครับผมทุกท่านอาบเป็นอย่างนะครับผมขายแถมไปให้อย่างนี้เลยแล้วกันนะครับผม อันนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งแล้วกันนะครับผมเนื่องจาก ต้นนี้นะครับผมมีอายุเป็นปีแล้วนะครับผมทุกท่านเลี้ยงได้สำนีแหละสำหรับบอนสีนางผิวนะครับนานๆมาแบ่งทีนะครับ แล้วกระถางต่อมานะครับผมไม้ตัวนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะ โตช้าเหมือนกันนะครับผมสำหรับบอนสีหงเหมราชนะครับผมเป็นไม้ใบยาวนะครับใบผิวนะครับผม สำหรับกระถางนี้ค่อนข้างที่จะ ได้หลายต้นอยู่เหมือนกันนะครับผมมีหน่อด้วยนะครับ สำหรับบอนสีหงเหมราชกระถางนี้นะครับได้สี่ห้าต้นรวมทั้งหน่อนะครับสำหรับบอนสีหงเหมราชกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมนี่ เอาไปเป็นกอไป เลี้ยงแบบนี้เลยนะครับผมทุกท่านเอาเป็นว่าไม้ที่ค่อนข้างที่จะหายากและก็โตช้าพอสมควรนะครับผมก็ มีสองกระถางนี้นะครับผมมาแบ่งวันนี้นะครับผม แต่ไม้ตัวอื่นนะครับผมก็ยังมีอยู่นะครับผมทุกท่านยังเหลืออยู่นะครับผมส่วนที่ปิดไปแล้วนะครับผมอันนี้ผมจัดส่งไปให้ วันก่อนแล้วนะครับผมทุกท่านนี่ครับแล้วก็ยังมี ที่ เป็นไม้มีชื่อนะครับผมที่ทำคลิปวันก่อนนะครับผมเนื่องจากคลิปตัวนั้นอาจจะยาวเกินไปนะครับผมบางท่านนะครับผมอาจจะ บ่ทันนะครับผมเบิ่งบ่จบก็มีนะครับผมทุกท่านเอาเป็นว่าผมจะเอามา รีใหม่อีกสักรอบนะครับผมทุกท่านเพื่อ ท่านใดสนใจกระถางไหนเป็นพิเศษนะครับผมทุกท่านมาดูกันต่อที่บอนสีตัวนี้นะครับผมอันนี้เป็นบอนไซแม่พันธุ์แล้วนะครับผมนี่คือบอนสีทองพันช่างนะครับผมไม้ตัวนี้นะครับผมเขาจะมีเอกลักษณ์ตรงที่มีหน้าใบค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมท่านกัดสีจะเป็นเม็ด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 ชมพูเม็ดแดงออกมาแบบนี้นะครับผมท่านปะหน้าใบนะครับผม กระถางนี้นะครับมีอยู่สามต้นใหญ่นะครับ นี่ครับพร้อมที่จะไปตั้งแม่แล้วนะครับผมสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่ สามร้อยรวมส่งนะครับใบสวยดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับ บอนสีทองพันช่างนะครับผมสำหรับใครชอบตระกูลไก่นะครับผมที่ผมนำเสนอไปนะครับผมตอนนั้นนะครับยังเหลืออยู่กระถางนี้นะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมก็ เอาไปอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับผมเป็นฟอร์มที่ใบดกใบสวยดีมากๆเลยนะครับผม แต่ถ้าใครชอบไม้ใบชมพูใบใหญ่นะครับผม นำเสนอกระถางนี้นะครับผมประมาณล้นฝ่ามือเลยนะครับผมสำหรับอันนี้คือบอนสีเศรษฐีสุพรรณนะครับผมทุกท่าน ซึ่งบอนสีเศรษฐีสุพรรณนะครับผมเขาจะมี เอกลักษณ์ตรงที่เวลานานๆไปนะครับผมถ้าเขาสร้างหัวนะครับใบเขาจะ มีกัดสีชมพู ทั้งใบแบบนี้เลยนะครับผมเห็นบ่ครับยอดใหม่เป็นแทงขึ้นมา นี่ครับเป็นการกัดสีค่อนข้างที่จะชมพูเข้มสวยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมเป็น หลายต้นนะครับผมทุกท่านนี่ครับ มีประมาณ สี่ห้า ต้นนะครับผมทั้งหน่อนะครับรวมกันนะครับ บอนสีเศรษฐีสุพรรณกระถางนี้นะครับจะขายอยู่ที่ สี่ร้อย รวมส่งนะครับผมเนื่องจากเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะครับผมทุกท่านอาดู นี่ครับเห็นบ่ครับยอดใหม่เพิ่นนะครับผมเพิ่นจะกัดสีไปเรื่อยแบบนี้นะครับผมแล้วเวลานานๆไปนะครับเพิ่นจะเป็นสีชมพูทั้งหมดเลยนะครับผมอันส่วนที่ อันนี้เพิ่นก็จะงอกยอดขึ้นมาเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับ เป็นไม้ที่สวยน่าเก็บอีกหนึ่งชนิดนะครับผมสำหรับบอนสีเศรษฐีสุพรรณนะครับ มาต่อกันที่บอนสีหนุมานประสานกายนะครับผมทุกท่านเป็นไม้ที่แต่ก่อนนั้นผมชอบมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าแต่ก่อนราคาแพงนะครับผมทุกท่านหน่อเดียวนี้มีมูลค่าถึง สองพันห้าร้อย เลยนะครับผมตอนที่ผม ซื้อมาทำแม่พันธุ์ใหม่ๆนะครับผมสำหรับบอนสีหนุมานประสานกายแล้วก็ ค่อนข้างที่จะขยายพันธุ์ได้ บวเร็วปันใดนะครับผมเนื่องจาก การผ่านะครับผมสำหรับการผ่านั่นก็โตค่อนข้างที่จะช้านะครับผมทุกท่านแต่ว่าถ้าเขามีหัวนะครับเขาจะดูง่ายนะครับผมทุกท่านเขาจะโตเร็วแล้วก็ มีการป้ายค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมทุกท่านสำหรับไม้ตัวนี้เขาจะออกป้ายโทนชมพูนะครับผมเวลาเขากัดสีนะครับผมเห็นไหมครับเขาจะเป็นไม้ป้ายตัวหนึ่งที่นักสะสมนะครับชอบนะครับผมเพราะว่าจะป้ายออกชมพูค่อนข้างที่จะเข้มนะครับผมสำหรับหนุมานประสานกายกระถางนี่นะครับผมมีอยู่สามต้นใหญ่ๆนะครับผมทุกท่านอันนี้จะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับผมทุกท่านเป็นไม้ตัวหนึ่ง ที่น่าสะสมนี่ก็ถือว่า เป็นไซส์ขนาด อาจจะโตเป็นแม่พันธุ์แล้วนะครับผมทุกท่านนี่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วนะครับสำหรับไม้ตัวนี้นะครับผม การที่เรานำบอนสีนะครับหลายๆสีมาวางสลับกันแบบนี้นะครับผมจะเป็นเหมือนอ่าสวนแฟนตาซีนะครับผมหลายๆท่านก็เลยชอบนะครับผมสำหรับ ทำสวนบอนสีนะครับผมทุกท่านใครที่ชอบมีสีสัน ที่หลากหลายนั่นเองนะครับผมมาดูกันที่บอนสีรัศมีจันทร์นะครับผมเห็นไหมครับเมื่อเรานำมาประกบกันนะครับผมทุกท่านก็จะมีสีสันที่โดดเด่นและหลากหลายนะครับผมสำหรับบอนตัวนี้นะครับผมเพิ่นจะออก สีเหลืองแบบนี้นะครับผมการป้ายไม้ด่างนะครับผมทุกท่าน ไม้ด่างชนิดนี้จะมีสีค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับอันนี้ผมเห็นว่าใบเหลืองนะครับผมเพิ่นเป็นธรรมชาติของเพิ่นนะครับผมสำหรับ การด่างก็คือการด่างเหลืองนั่นเองนะครับผมเป็นไม้ทรงใบมนๆนะครับผมสำหรับกระถางนี้บอนสีรัศมีจันทร์จะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมยอดใหม่กำลังแทงขึ้นมาแล้วนะครับผมสำหรับกระถางนี้ก็ถือว่าเป็นไม้ ที่สวยและน่าสะสมนะครับผมไปตั้งคู่กันนะครับผมนี่แล้วก็จะมีบอนสีเหนือดวงนะครับผมตัวนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับผมทุกท่านสำหรับบอนสีเหนือดวงนั้นเขาจะออก อ่าเป็นไม้ป้ายออก ชมพูนะครับผมชมพูแดงๆนะครับผมสำหรับบอนสีเนื้อดวงนั่นกะ อ่า กะสวยไปอีกแบบนึงนะครับผมทุกท่านหน้าใบเขาจะ เป็นลายขาวนะครับผมแล้วก็จะมีสีชมพูสีขาวแทรกกันอยู่นะครับผมทุกท่านสำหรับบอนสีเนื้อดวงกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมทุกท่านเห็นไหมครับมาตั้งรวมกันทั้งซี่นะครับผมทุกท่านนี่ สีสันหลากหลายนะครับผมทุกท่าน การเลี้ยงบอนสีนะครับผมชอบเข้าสวนเป็นประจำนะครับผมตื่นมาช่วงเช้าๆนะครับผมก็จะมา เยี่ยมชมสวนนะครับผมทุกท่านสำหรับ ท่านใดอยากได้อีกสักหนึ่งกระถางบอพี่น้องอ่ะเดี๋ยวจะมาปิดท้ายกันที่บอนสีฮกหลงแล้วกันนะครับ สำหรับบอนสีฮกหลงนะครับผม เอาเป็นว่าที่ผมแนะนำนะครับผมอยากให้รับกระถางนี้ไปเลยนะครับผมเนื่องจากจะมีสีสวยกว่าเพื่อนนะครับผม เป็นลายขึ้นขอบข้างแบบนี้นะครับผมเขาจะไล่กัด สีนะครับเหมือนลายไทยนะครับผมนี่กระถางนี้เลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับมีประมาณสิบต้น เป็นฟอร์ม กำลังสวยนะครับไซส์แม่พันธุ์แล้วนะครับผมกระถางนี้จะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับผมทุกท่านกำลังว่าคลิปนี้นะครับผมก็คงจะถูกใจหลายๆท่านที่ชอบไม้มีชื่อ และเป็นไม้ที่เลี้ยงนอกตู้นะครับผมทุกท่านสามารถที่จะไปตั้งประดับนะครับใต้ ร่มลำไรนะครับผมท่าน สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวมีบอนสวยๆมาให้เลือกเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ